สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเอ็ดมณีนะคะ วันนี้นะคะมาที่กระท่อมละสังขารเจอลุงหมายพอดีนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวตามเลขคำนวณของลุงหมายกันนะคะ โอ้วันนี้มาหลายช่องนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับงวดนี้ งวดงวดที่แล้วให้ให้หกห้ากับห้าหก ครับงวดที่แล้วถูกแม่นมากงวดที่แล้ว
อืมเป็นวันนี้ได้แล้วให้แล้ว
ครับได้แล้วครับนี่หกตัวครับหกตัวไอ้ตัวนี้ตัวที่เจ็ด มันตัวที่จะแทรกซ้อนมา ไอ้ตัวที่เต็งเนี่ยเต็งนี่ครับเต็งงวดที่แล้วเต็งตัวนี้หกห้า งวดที่แล้วเต็งตัวนี้ออกออกจริงๆเลยหกห้า
อ๋อ ค่ะ
แต่งวดนี้ผมเต็งตัวนี้ ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อืมลองลงมาเขาว่าเจ็ดมันตายนะแต่เจ็ดมันตายมันออกจากออกแปดห้าเจ็ดก็ได้
เป็นไงขี้ยองมาเลย ขี้ยองมา
แต่ว่าผมชอบเจ็ดนะผมชอบ ห้าเจ็ดกว่าห้าแปด
ค่ะ ค่ะ
ครับนั่นแหละถ้าห้านี้ไม่มีมันจะมีสี่ ครับสี่หนึ่งมันจะแทรกซ้อนมา
อืมค่ะ สี่หนึ่งนี่ก็ตรงหลายงวดเลย
แต่ก็ฟังหูก็ดูเอาเองนะครับ
สี่หกอันอีกแล้วนะคะงวดนี้
ใช่ ครับ
สี่
อันนั้น
โปรดโปรด
หกอัน
ลุง
ใช้วิทยาญาณของตัวเองนะ
ตัวกันมาค่ะสี่หนึ่งตัวกันมาค่ะ
ครับครับตัวกันตัวรองมัน ตัวสำรองเลยมักออกเห็นไหมตอนเจ็ดสามมันออกเนาะ
อืม จ้ะ
จ้ะค่ะ
ตัวสำรองมันเจ็ดออก
สำรองตัวไหนล่ะบอกมา เจ็ดห้า
สี่หนึ่งครับ
สี่หนึ่ง
โอ้สี่หนึ่ง
ครับ
ดักแมปยุเทียดงวดนี่จ้า
ตรงกับเลขพิทัศน์ด้วยนะ
ครับแล้วลงชอบตัวไหนที่สุดในที่เลือก
ตัวห้าหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งชอบ
ครับชอบ
ชอบห้าหนึ่ง
งวด งวดที่แล้วชอบ
อ่ะ ไอที่วงกลมไว้นี่คือชอบ
ชอบหกห้าเนาะ
อืม
ครับชอบวงไว้
เน้นมั้งตัวเน้นใช่ไหมคะลุง
ตัวเน้น
ตัว
ห้า
เน้นสุด
เน้นเลย
หนึ่งเจ็ดห้า
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งกับเจ็ด
ห้าหนึ่งกับเจ็ดห้านะตัวเน้นนะคะ
ห้าหนึ่งกับเจ็ดห้า
ครับ
ตัวเน้น
แต่ว่าตัวนี้นะผมอยากให้เปลี่ยน ว่าจะเป็นศูนย์แปดดีกว่า
เป็นศูนย์แปดอ๋อ
ศูนย์แปดนะครับน่าจะเป็นศูนย์แปด เพราะว่ามันจะ มันดูดีกว่าแปดเจ็ด
ไม่มีหรอก
แต่แต่ แต่ท่านผู้ชมคงจะถูกกันมั้ง เห็นโทรมาหาหลายท่านอยู่
อ๋อโทรมาหาลุงใช่ไหมคะ
เออโทรมาเยอะอยู่
อ๋อ
ครับว่ามาจากเยอรมัน มาจากประเทศอะไรนะมาเยอะอยู่นะ วัน
เนี่ยตรง
นครปฐม
ตรงเหมือนกันนะนี่ชอบเหมือน
เจ็ด
มามา
อ๋อ
กันนะนี่
เยอะครับ
อ๋อ
ค่ะ
เห็นโทรมาหาว่าได้ยังได้ยังส่งให้ผมหน่อยมีมีหลายท่านอยู่
อื ม
เดี๋ยวรอแอดมานีรอคุมทรัพย์พญานาคผมบอกว่าเปิดดูทางนู้นแหละ ผมก็บอกแกไปหลายคนอยู่
ค่ะก็สี่ช่องเนาะสี่ช่อง
ว่ารับ ครับสี่ช่อง นุช channel อันนี้อะไรนะ
มี
แอนฟิล channel ค่ะ
เอ็นชิว channel โอ้จำชื่อได้หมดแล้ว
จ้ะ
ก็เปิดดูทีมงานนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วย ว่า
เซ็นได้ลอตเตอรี่ก็เซ็นได้เนาะ
ลอตเตอรี่เซ็นได้ครับ
อ๋อโดยเฉพาะ
ก็อย่าลืม
โดยเฉพาะแอดมินทั้งหลายนี่เซ็นได้เลยนะครับเนี่ย
แอดมินเซ็นได้
แต่ไม่เคยเซ็นสักที
เห็นบ้านหมดแล้ว
เห็นหมดแล้ว
ลุงลุงหมายเก็บไว้เนี่ยลุงลอตเตอรี่ตัวไหนที่เก็บไว้เนี่ย
ยังยังไม่เก็บเลยครับเพราะว่ายังไม่เก็บเพราะว่าห้าหนึ่งผมชอบอยู่แล้วห้าหนึ่งยังไงครับผมก็ต้องเก็บ
ยังไม่เก็บเลย เอาเอาความ อ๋อความฝันลุงหมายฝันว่าไงงวดนี้
ฝันว่าไฟไหม้บ้านแม่ยายครับมันตรง
อ๋อ
อืม
กับเลขคำนวณเลยห้าหนึ่ง
ฝันยังไงเอาเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ห้าหนึ่งใช่ไหมคะ
ฝันว่า มันมีไฟลุกไหม้ เมื่อคืนเนี่ยฝันเลยฝันว่าไฟลุกไหม้บ้านแม่ใหญ่บึ้งบึ้งบึ้งทีนี้ลากสายยางไปจากว่าเราสายยางมันไกลเนาะกว่าจะไปถึงไหม้ไปหมดข้าง
อืม
ผมไปดับสุดท้ายเขาผมดับได้
เอาสุดท้ายลุงดับได้
ครับ
ดับคนเดียวเหรอคะลุง
ดับมันมีหลายคนแต่ก็ดับไม่ได้แต่พอดีผมลากสายยางไปผมดับได้
เลขที่ล่ะคะลุง
เลขที่ห้าหนึ่ง
เลขที่ห้าหนึ่ง
ครับมันขยันออกนะเลขห้าหนึ่งผมก็เลยฟันธงให้ห้าหนึ่งเพราะมันตรงกับเลขคำนวณด้วยเนี่ย
อ๋อ จ้ะ
บ้านเลขที่ห้าหนึ่ง
ครับ
ไม่มีทับอะไรเลยห้าหนึ่งเฉยๆ
ห้าหนึ่ง ไม่มีไม่ครับห้าหนึ่ง
อ๋อ
ว่ามันขยันออกนะเลขห้าหนึ่ง ว่ามันออกวันอาทิตย์ด้วยผมเก่งเลขหนึ่ง
จ้ะ
อ๋อ
เลขหนึ่งกับเลขห้าเนี่ย น่าจะไม่มาแน่มาแน่
ห้าหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันไหม
คิดว่า ฮะ ไม่หนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเจ็ดเขาว่ามันตายงวดนี้เขาบอกอาจารย์บอกว่ามันตาย
อืม
เจ็ดไม่มา
มันตายแต่มันก็มาแต่ผมจับเจ็ดทั้งสองเลยนะ
อ๋อ
เพราะมันตายมันจะตายไหม ผมยังนึกชอบเจ็ดเลยวันอาทิตย์อืมดับ
เด็กดับบ่เจ็ดก็ว่าดับบ่ อาจารย์ว่า
ครับมันดับ มันดับมันมักมาเลยไอ้ดับ
ดับมากมาเนาะเราก็ไม่แน่ใจ
ก็
<laughs> เพราะว่าอาทิตย์นะผมชอบเจ็ดกับ
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกัน
มีสามตัวละห้าหนึ่ง
ออกวันไหนเนาะคะลุง
ออกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่สอง
วันอาทิตย์ที่สอง
ครับที่สองครับวันที่หนึ่งอันแรงงาน
อืม แล้วลุงโชคดีไหมคะงวดที่ผ่านมาลุงได้ไหมคะ
ก็โชคดีผมไม่ได้ตีผมผมผมไป ไปไปไปไล่เอาแต่ไอ้สองศูนย์เนี่ยเห็นไหมไอ้สองศูนย์ที่ว่าฝันให้เงินสองแบงค์ไม่รู้ว่าเลขมันจะให้สองตัวเนาะ ผมก็มัวแต่ติดติดเลขอันนี้เยอะด้วยนะผมผมไปจนบ่ายสองบ่ายสามแล้วบ่ายบ่ายสามโมงผมจึงหมดนะ
อืม
เลขนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลยหวยใต้ดินเลยนะ
ค่ะ
ผมเครียดกับเลขนู่นเลขคนนู้นเหลือ
แล้วตัวที่ถูกบ่
ไม่เหลือก็ให้ผมมาไปขายไง
อ๋อ
งวดที่ผ่าน
แกก็อยู่บ้านไง
งวดที่ผ่านมามีใครถูกรางวัลของลุงไหม
มีครับมีใครว่าถูก
อ๋อ
ถูก กี่ใบวะ คนคนที่ถูกถูก ถูกบ้านพวงตึก สี่สองใบบ่พวงตึกสองใบแล้วใครถูกสี่ใบ เห็นเห็นบอก
อืม
ผมลืม
อ๋อแต่เป็นเลขท้ายสอง
ครับเลขท้ายสามตัว
สามตัว
เลขท้ายสามตัว
ครับเลขท้ายสามตัวถูก
อืม
เพราะว่าไอ้ถูกกับแผงผมนั่นแหละ
แต่รางวัลที่หนึ่งตอนเทียบรักษาเขาถูกแพงของใครลงตอนนั้นนะ
ตอนเพเทพรักษา ตอนไหนก็ถูกตอนไหน
อ๋อเมื่อปีสองปีที่แล้วนะ
โอ้ไอไอไอบ้านนั้นนะ
นาน ครับ
บ้านไอเทพรักษาที่มันไม่ใช่บ้านทับทิมสยามไม่ใช่บอก
ครับเออทับทิมสยามเนาะ
เขาถูกกับนู้นถูกทางนู้นครับถูกถูกกับทางวัดอยู่ทางวัด
อ๋อซื้อจากที่นู่นมาอ๋อ อ๋อครับ
เออเออวัดไฟพัฒนาเด็กถูกผู้หญิงนั่นนะ
วัดไพร อ๋อ
ที่คุยกับผมเรื่อยๆนั่นแหละ
อ๋อเด็กถูก
ครับโอเคในเลขอ่ะมา สรุปเลขลงอีกรอบอ่ะลงสรุป
สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับตัวเต็งห้าหนึ่งเลยครับฟันธงผมอยากให้ซื้อตัวเดียวเลยแหละห้าหนึ่ง
ครับ
กันไว้ก็ดีค่ะลุงกันไว้ก็ดีจ้า
บอกเลย กันไหนก็ดีถ้าถ้าถ้าไม่มากมากอ่ะผมให้แทงห้าหนึ่งเลย เนี่ยนี่แทงแถวนี้นี่
เด็กอายุยี่สิบสามเราตอนนั้นเอา
อืม
ครับ
เฮ้ยพอง
ห้าหนึ่งอ่า
แต่แต่ผมเลขในช่องนี้ผมชอบอยู่ศูนย์
เวีย มันตัวทวาย
อ๋อ
แปดนะฮะ
เอา
อ๋อชอบศูนย์แปด
อืม
ครับเลขในช่องนี้ไหมเพราะว่างวดที่แล้วห้าอยู่นี่หกอยู่นี่
อืม
มันมักออกอย่างนี้
อ๋อค่ะ
อืมแต่ว่ามักศูนย์แปดครับ
น้องงวดที่ผ่านมาเนาะ
อืม
หกห้าห้าหกเต็มเต็มเลยนะลุง
นั่นแหละ แต่แต่งวดนี้ผมคิดว่าจะ ห้าหนึ่งตัวเดียว
ห้าหนึ่งตัวเดียว
ชอบคือชอบ
อ๋อลุงให้ฟัน
ชอบมากตัวเดียว
ห้าหนึ่ง ชอบห้าหนึ่งตัวเดียว
ครับ ชอบห้าหนึ่งตัวเดียวนะท่านผู้ชมต้องพิจารณาเอาตัวเองนะครับเพราะว่าความที่ชอบของผมมันไม่ถูกก็มี
ความชอบส่วนตัวเนาะ
จ้าใช่
จ้า
เออต้องคิดเอาไม่ใช่ว่ามันไม่ถูกว่าเอ้ยด่าคนให้
ค่ะ เนาะ
ผมก็ชอบอยู่ห้าหนึ่งเนี่ย
อืม
แต่
แล้วแต่
เลขความ
ว่าตอน
ความฝันก็ไปตรงกันด้วย
ตาฟันตรงด้วยเพราะว่ามันมันน่าจะใช่แต่ห้าหนึ่งตัวเดียว
ความฝัน
ฝันแต่ต้นๆเลยนะงวดเนี้ย
อืม
ฝันต้นๆเลยบ่จ้ะ
ครับฝันต้นๆเลยไม่ค่อยฝันเท่าไหร่
อืม ฝันว่าไฟไหม้เนาะ
มันไฟไหม้แม่ยายจะไม่สบายหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อแม่ยายอายุเท่าไหร่อะลุง
อืม
หลายแล้วอายุเท่าไหร่แล้วนางฮะแม่ประมาณแปดสิบกว่าแล้วมั้ง ฮะ
แปดศูนย์พอดีเนี่ย
แปดสิบกว่ามั้งแปดศูนย์มั้งน่าจะแปดสิบนี่
แปดศูนย์พอดี
แปดสิบแปดสิบเอ็ดนี่
แปดศูนย์แปดหนึ่งเนาะ
แปดสิบแปดสิบเอ็ดมันตรงเลขนะเนี่ยนี่แปดสิบแปดสิบเอ็ดนี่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 
ค่ะก็ก็มีเรียงมาเลยลุงใช่ไหมนะ
หนึ่งแปดศูนย์ด้วย
จ้าใช่หนึ่งแปดศูนย์นั่นแหละในกรอบ
เจ้าของแก แต่มันขยันออกนะบ้านเลขที่อันนี้น่ะขยันออกมาก
บ่
อ๋อขยัน
ห้าหนึ่งเลขห้าหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งอะนะขยันออก มีหกหางเหมือนเดิมนะลุง
หกหางเหมือนเดิมถ้าไม่เอาตัวนี้ปิดตัวนี้ไว้
จ้ะ
เหลืออีกห้าหางตัดตัวนี้ไว้เหลือห้าหางเองก็ตัดตัวนี้ออก
มีมีมีตัดอีกได้ไหมเนี่ย
ตัด ตัดตัวไหนตัดตัวนี้ตัดตัวนี้ท่านตัดตัวนี้แต่ว่าตัดตัดอาจจะออกก็ได้
อ๋อ ตัดสอง
ไอ้ที่ตัดอะชอบออก
อ๋อ
เออ
ก็ก็ไม่ต้องตัดเนาะ
อืม ไม่ต้องตัดเนาะ
เออต้องตัด
จ้ะ
เราก็แทงดูแค่
มีแค่
มีหกหาง
นี้เองงวดที่แล้วหก
หกหาง
นี่แกเขียนตัวสำรองมาให้อาจารย์นะเขียนให้งวดนี้นี่นี่
อ๋ออาจารย์เขียนให้เอง
ครับ
กันสี่หนึ่ง
อ๋อ
อืมอาจารย์
อืม อืมอาจารย์
งวดก่อนไม่ได้เขียนเนาะลุง
เมื่อนี้เขียนผมจัดเองคุณเอะงวดที่แล้วผมจับเองผมถูกเลย
จ้ะ อ๋อจับเอง อ๋ออันนี้จัดอาจารย์จัดให้เลย
จะ อาจารย์จัดให้
แต่ว่าก่อนลุงจัดเอง
อ๋อค่ะ
ก็เลยเต็มเต็มเลย
ตอนนี้ ลุงหมายอาจารย์หมายจัดให้หน่อยนะคือจัดหนึ่งห้า
จัด ครับจัดห้าหนึ่ง
จัด อ๋อ จัดห้าหนึ่ง
กับศูนย์แปดเนี่ยถ้าถ้าถ้าเอาเอาตัวนี้ออก
อ๋อ
กาตัวนี้ออกนะกาตัวนี้เอา
ถ้าศูนย์มาก็ศูนย์แปด
ถ้าแปดเนี่ยศูนย์แปดเดิน ศูนย์แปดตัวนี้
อืม
จ้ะ
นะผมก็คิดได้อย่างนั้นเลยผมมั่นใจอย่างนี้เลย
ค่ะ
มั่นใจ
อ๋อ
วันนี้น่าจะออก
มั่นใจหลายเปอร์เซ็นต์
งวดงวดงวดที่แล้วก็มั่นใจอยู่นะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจเรื่อยๆแต่งวดนี้มั่นใจว่าจะออก
จ้ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ลงมา
อืม
โอ้ประมาณเจ็ดสิบนะงวดนี้
เป็นเจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออมั่นใจกว่างวดงวดที่แล้วอีก
จ้ะ
งวดที่แล้วคิดว่าลอยๆนะแต่ว่าผมจับเองผมไม่มั่นใจว่ามันจะถูก
ขนาดลอยๆนะลุงยังถูกเลย
เออมันถูกผมคิดว่า
จับลอยลอยจับอะไรนั่นลอยลอย
หกห้าห้าหก
หกห้าห้าหก
หกห้า หกห้าหกเต็มเต็มเลย
ครับผมผมเก่งด้วยนะผมเก่งให้เขาด้วยว่าชอบตัวนี้หกห้า ผมชี้ให้เขาที่ที่ในในโทรศัพท์เปิดดู
จ้ะจ้ะ
อืมชอบหกห้า
ชอบหกห้า
อันนี้ผมชอบห้าหนึ่ง คงไม่พลาดหรอก
ไม่พลาดแน่เนาะ
เมื่อวานลุงก็มาป่ะค่ะ
ครับ มา
อ๋อ
มาทุกวัน
จ้ะ
วันนี้มามาจะเอารถก๋วยเตี๋ยวกลับ
เอากลับแล้วป่ะค่ะ
จะเอากลับไปให้น้องเขาขายอยู่หน้าบ้านก่อนช่วงโควิด
อ๋ออ๋อช่วงนี้โควิดเนาะ
เพราะมันเงียบ มันเงียบ
ใช่ค่ะช่วงนี้โควิดระบาดเนาะ
น้องเขาวิ่งขายหวยไม่ได้ ก็เลยเอาไปให้เขาขายก่อนหน้าบ้าน
อืมค่ะ
ขายเล่นๆเราอยู่เพื่อนบ้านนี่แหละ
มีสองแผงเนาะวันนี้
ครับ
ของลุงไม้แล้วก็
พี่เล็กเขาก็ไม่มาเสียเล็ก
ยังไม่มาใช่ไหมคะ
เสียเล็กไม่มาเสียเล็กรถเสีย
อ๋อรถเสีย
รถเสียตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี หน่อยลุงไม้มีอะไรฝากไหม
ครับฝากแฟนคลับทั้งหลาย แฟนของขุมทรัพย์พญานาคและนุช channel แอนฟิล channel แล้วก็ มณี channel
ค่ะ
ทุกท่านเลยนะครับ ถ้าโชคดีก็ ช่วงนี้น่าจะโชคดีครับ ผมให้โชคดีทุกคนนะครับ เพราะว่า งวดนี้น่าจะดีกว่างวดที่แล้ว
ค่ะ
ครับ เพราะว่างวดนี้ไม่ได้ให้สามตัวนะให้จับเอาเองครับ สองตัวน่าจะมาอยู่แล้วแหละ ฟันธงไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เก่งนะ อย่าลืมห้าหนึ่งนะลุงหมายน่าจะแทงห้าหนึ่งคนเดียวนี่แหละ
ลุงไม้คิดจะซื้อไหมห้าหนึ่งเนี่ย
คิดครับ คิดจะซื้อห้าหนึ่ง
โอ้ไม่คิดหรอกซื้อเลย
ซื้อเลยคิดคิดคิดจะซื้อเลย ผมจะซื้อเลยห้าหนึ่ง
แล้วใช่ไหมคะห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งก็คือมีเหลือไหมเนี่ย
สรุปแล้วห้าหนึ่ง ไม่มีหมอแก้วเอาหมดเลยครับห้าหนึ่งเพราะว่าแก
ก็เอาไปเลยหมดแล้ว
แกแกบวกลบคูณหารแกถูก งวดที่แล้วแกก็ถูกแกถูกบ่อยมากหมอแก้วนะ
ค่ะท่านใดอยาก
นี่แกถูก
มาที่กระท่อมละสังขารนะคะมาอุดหนุนลุงหมายได้นะคะ
นี่นี่หมอที่หมอจำเบง วันนี้แกเหมาไปเลยห้าหนึ่งกับหนึ่งห้าดูอะ
ท่านผู้ชมมาอยู่
หมดเลยแต่ของน้อง
กระท่อมละสังขารประจำนะคะ
อืม
อ่าแล้วก็มีสี่เจ้าห้าเจ้านะคะมาด้วยกันก็
แต่ว่าผมผมผมรู้สึกว่ามั่นใจนะถ้าไม่ไม่ถูกอะ
จะอยู่ตรงนี้นะคะอุดหนุนด้วยกันนะคะท่านผู้ชม
บางทีงวดไหนมั่นใจมากมันไม่ถูกก็มีแต่ก็ฟังไว้
หลายๆแผงนะคะ
เผื่อผิดหวังบ้าง
เป็นแนวทางเนาะ
ครับเป็นแนวทางครับว่าเราเออ
ค่ะแอดมินก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในงวดนี้นะคะ
แต่ว่างวดนี้ผม ฝันดีนะว่ามันจะน่าจะถูก
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ